เฮ้ยไอ้ตอง ตองเป็นอะไรเนี่ยตองอะไรเนี่ย ไหวเพื่อนเฮ้ยเอาขึ้นมาไปห้องพยาบาลไปห้องพยาบาล เอาไปตองมา ไปไปไป ไปไปไป กูบอกมาแล้วว่าอย่าฝืน อยู่บ้านแต่แรกก็จบแล้ว
เดี๋ยวไปเอายาลดไข้มาให้นะคะ
ตองเอ้ย
ถ้างั้นเราไปรอข้างนอกดีไหมครับ
ครับอาจารย์ รอนอกนะ
จูบเมื่อกี้คืออะไรอะ
เขาเลือกสีทอง
นั่นเพื่อนคุณเหรอ
อ๋อใช่ครับ ตองเป็นเพื่อนผมในสมัยอยู่บ้านเด็กกำพร้าแล้วครับ พวกผมเริ่มทำงานพิเศษหนักหน่อย
ถ้าผมช่วยคุณกับเพื่อนคุณเรื่องทุน คุณจะว่ายังไงครับ
จริงเหรอครับ
ถือว่าเป็นอภิสิทธิ์ของผมในฐานะอาจารย์พิเศษ สำหรับนักศึกษาคนพิเศษ
โอ้โหอาจารย์ ช่วยผมขนาดนี้เนี่ยหวังอะไรจากผมวะเนี่ย
เออ แล้วกับมาร์คล่ะครับ คุณรู้จักเขาได้ยังไง
อ๋อ เพื่อนในกลุ่มอะครับแต่ผมไม่ค่อยสนิทกับมันหรอกเพื่อนในตองมาอีกทีนึง
คุณคะ นักศึกษาที่ไม่สบายอยู่ไหนเหรอคะ
ฮะ หมายความว่าไงครับ
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าให้ดูตองอยู่ห่างๆ
ผมขอโทษจริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้ นักกันได้แฝงตัวเข้าไปเป็นอาจารย์ในมหาลัยแล้วนะครับ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะขัดคำสั่งโดยที่ไม่แจ้งฉันก่อนได้นะมาร์ค
คุณนรา นั่งก่อนดีกว่า อาการของคุณทรุดลงทุกวันแบบนี้ ให้ผมกลับไปดูแลตองเถอะครับ
แบบนั้นพวกนักการก็จะรู้ว่าตองเป็นคนพิเศษ เราต้องทำทุกอย่างอย่างคลุมเครือที่สุด เพื่อไม่ให้ตองตกอยู่ในอันตราย ทั้งหมดมันก็เพื่อตอง และก็เพื่อตัวเธอเองนะมาร์ค เพราะฉะนั้น นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เจอตอง เข้าใจนะ
ครับ
You've saved me time and time again when you're with me.